แม่สงสารลุงพลค่ะแม่แม่กลัวลุงพลเป็นแพะ
อืม
สงสารพี่สาวแล้วหลานก็เครียดจนไม่สบายค่ะ ลูกลุงพลคนโตอ่ะเครียดจนไม่สบายก็สงสารพี่ค่ะ
เป็นพยาน
ถ้าลุงพลเป็นคนร้ายตัวจริงแม่จะไม่เสียใจค่ะ แต่ถ้าเขาโดนจับแพะถ้าเขาไม่ใช่คนร้ายตัวจริงแต่ว่า เนื่องจาก พยานแวดล้อมหรือหลักฐานอะไรต่างๆที่แบบว่า เหมือนว่าเขาจะใช่ อะไรแบบนั้นแหละค่ะ แล้วทำให้เขาต้องยอมรับว่าตัวเองเป็นคนร้าย แต่แม่คิดว่าคงไม่เกิดขึ้นหรอกค่ะอยากให้กำลังใจป้าแตนกับลุงพลด้วยว่า ใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ค่ะขอให้สบายใจเถอะ อย่าเครียดให้มาก แล้วก็ แม่อยากบอกพี่ว่า ขอให้มั่น
วันที่สิบเอ็ดก็อยู่ด้วยกันทั้งวันนะคะ
ก็คือจนถึงมาหาน้อง
ค่ะวันที่สิบแต่ว่ามั่นใจจริงๆเลยว่าเขาไม่ใช่คนจะเป็นคนแบบนั้นนะคะ โอ้ก็อยู่ด้วยกันตลอดเนาะแต่ในวันวันที่สิบเอ็ดก็อยู่ด้วยกันทั้งวันนะคะ
ก็คือจนถึงมาหาน้อง
ค่ะวันที่สิบสองก็ยังไปด้วยกันอีกแล้วมันจะไปตอนไหนโอ้มันยาก ก็มันอยู่เครือข่ายเดียวกันนะไม่เห็นเขาจะปลีกตัวออกไกลเราเลยนะคะ
แม่ไหมที่
สงสารค่ะ
เห็นตำรวจไปล้อมบ้าน
ค่ะ
เห็นภาพนั้นแม่รู้สึก
โอ้เศร้ามากเลยไม่น่าทำแบบนี้เลยเนาะ
แม่สงสารลุงพลค่ะแม่แม่กลัวลุงพลเป็นแพะ
อืม
สงสารพี่สาวแล้วหลานก็เครียดจนไม่สบายค่ะ ลูกลุงพลคนโตอ่ะเครียดจนไม่สบายก็สงสารพี่ค่ะ
เป็นพยาน
ถ้าลุงพลเป็นคนร้ายตัวจริงแม่จะไม่เสียใจค่ะ
Okay. Yeah.